เดี๋ยวฉันทำให้นะ เดี๋ยวให้ฉันทำนะ ภาษาอังกฤษใช้โครงสร้างไหนใครรู้บ้าง ถ้าไม่รู้มาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะพลอยมีโครงสร้าง เดี๋ยวฉันทำให้นะ ก็คือ let me บวกคำกริยาค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะช่วยเพื่อนนะคะ เราสามารถนำเสนอความช่วยเหลือของเรานะคะ โดยการพูดว่า let me help อย่างเช่น เพื่อนถือของหนักมานะ สภาพ เราก็แบบสงสารจังเลย เราบอก let me help let me help ประโยคที่สองค่ะ ฝรั่งนะคะเดินงงๆมาแบบเธอเธอมันไปทางไหนแล้วตลาดอะฉันไปไม่เป็น แล้วก็แบบ เออภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ซ้ายขวาหน้าหลังจะอธิบาย direction ยังไงดีอ่ะเราบอกว่าเดี๋ยวฉันพาไปเลย เดี๋ยวฉันพาไปเลยเนี่ยจับแขนเขานะคะ แล้วพูดว่าประโยคที่สองค่ะ ฝรั่งนะคะเดินงงๆมาแบบเธอเธอมันไปทางไหนแล้วตลาดอะฉันไปไม่เป็น แล้วก็แบบ เออภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ซ้ายขวาหน้าหลังจะอธิบาย direction ยังไงดีอ่ะเราบอกว่าเดี๋ยวฉันพาไปเลย เดี๋ยวฉันพาไปเลยเนี่ยจับแขนเขานะคะ แล้วพูดว่า let me bring you there let me bring you there ตัวอย่างประโยคที่ 3 นะคะ สถานการณ์คือในสนามบินนะ เราเห็นคนที่แบบถือของพะรุงพะรัง แล้วต้องการที่จะเข้าไปในร้านอะไรร้านหนึ่ง แล้วเขาไม่มีมือที่จะเปิดนะคะ เราสามารถบอกได้ว่า เดี๋ยวฉันถือประตูให้ภาษาอังกฤษก็คือ let me hold the door for you let me hold the door for you hold the door นะคะ ก็คือเปิดค้างไว้ door อย่าลืม r ด้วยนะคะ r หรือยัง <laughs> let me ไม่มี s นะคะ let me แบบนี้เลย โอเค และตัวอย่างประโยคที่ 4 ค่ะครูพลอยอธิบายว่าภาษาอังกฤษนะคะ วิธีเรียนก็คือง่าย copy ไปเลยแล้วพูดตาม แล้วนักเรียนก็ทำหน้างงมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะครู ใช่ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะยกตัวอย่างให้นะอ่ะ อันนี้ภาษาอังกฤษก็คือ let me give you one example let me give you one example ประโยคนี้เอาไปใช้เวลาที่ present งานได้นะคะ เรามีtopic ที่งงๆนิดนึง แล้วเราอยากจะบอกผู้ฟังว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นแล้วก็ let me give you one example และอีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ ที่คล้ายๆกันก็คือเวลาที่เราอธิบายอะไรแล้ว คนก็ยังไม่เข้าใจค่ะ เราจะบอกเขาว่าเดี๋ยวฉันแบบพูดอีกแบบหนึ่งแล้วกันให้มันง่ายขึ้น let me put it a different way let me put it a different way อันเนี้ยเป็นคล้ายๆกับวลีที่ฝรั่งชอบใช้นะคะ บางทีถ้าแปลตรงตัวเนี่ยจะงง ดังนั้นรู้วิธีการใช้ copy แล้วเอาไปใช้เลยค่ะ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเชื่อมเสียง let me put it put ไปเชื่อมกับ it เป็น put it แต่ว่าถ้าพูดเร็วมากตรงตัว t ตรงนี้เป็นดอเด็กก็ได้นะคะ let me put it let me put it in a ก็มีการเชื่อมเสียงเป็น in in แล้วก็ different นะคะ different เราอ่านแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมดังนั้นเปลี่ยนเสียงนะคะ ฝึกกันเป็น different different นะคะ different different Let me put it a different way เคยได้ยินไหมคะประโยคนี้ฝรั่งชอบใช้นะ ต่อไปค่ะ สมมุติว่าเราต้องการบอกทีม marketing ของเรานะคะว่าเนี่ยเราต้องรู้นะว่าลูกค้าเนี่ยซื้อเพราะอะไร ผู้จัดการก็จะพูดว่าเดี๋ยวฉันจะบอกเหตุผลนะ ว่าทำไมมันถึงสำคัญ Let me give you the reason why that matters. Let me give you the reason why that matters. คำว่า reason ไม่ใช่ reason แต่เป็น reason re อย่าลืมมวนลิ้นด้วยนะคะกรูและมวนลิ้นด้วยค่ะ reason why that matters คำว่า matter นะคะ ไม่เอาตัวเต่าค่ะ เอาเป็นทอทหารหรือว่าดอเด็กก็ได้นะคะ matters หรือ matters matter matter อ่ะ เลือกเอาค่ะ ประโยคนี้เราจะได้ใช้ตอนไหนลองคิดดูนะ ถ้าสำหรับพลอยนะคะ เหตุการณ์ก็คือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแก๊งสาวค่ะ แล้วเราก็จะบอกเพื่อนว่านี่เราต้องแต่งตัวเป็นธีมกันนะ เพื่อนก็แบบทำไมอะแก นี่ฉันจะบอกว่าทำไมมันถึงสำคัญ ก็เพราะว่าเราจะได้ถ่ายรูปสวยๆกันไง Let me give you the reason why that matters. Let me give you the reason why that matters. นี่เป็นวิธีการใช้ ลองคิดดูนะ คุณจะจำประโยคนี้ได้มากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายก็คือ บอกเพื่อนว่าแกไปกินเกาหลีกันไหมวันนี้ เพื่อนไม่เอาไม่ชอบ แกไปกินญี่ปุ่นไหมไม่เอากินบ่อยแล้ว เราก็แบบ เออ งั้นบอกเลยแล้วกัน แกจะเอาอันไหน Let me know what you prefer. Let me know what you prefer. คำว่า prefer นะคะ อ่านเร็วๆ คือ prefer นะคะ ตรง fer เนี่ยต้องดังๆ prefer. Let me know what you prefer. Let me know what you prefer. และนี่ก็เป็นโครงสร้างวิธีการเล่าว่า เดี๋ยวฉันทำให้นะ แบบง่ายๆนะคะ รวมถึงประโยคการรวมถึงวิธีการใช้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้นะคะ จะทำให้ทุกคนสามารถใช้คำว่าเดี๋ยวฉันทำให้นะ เป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ
ใครชอบโครงสร้างง่ายๆแบบนี้ในการสื่อสารนะคะพลอยมีโครงสร้างประโยคสวยๆ แบบนี้ให้อีกเพียบเลยค่ะ ในคอร์ส English Magical Journey ฝึกฟังฝึกตอบคำถามกับพลอย 30 วัน ผ่านเรื่องราวในต่างประเทศที่คุณไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน ใครสนใจลงทะเบียนก็แอดไปได้ที่ Line @englishsmile @englishsmile นะคะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์ ถ้า get แล้วนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า get มาได้เลย ใต้โพสต์นี้ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะลองแต่งประโยคคำว่า let me นะคะ ก็จัดได้เลยค่ะ ใต้โพสต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใส <laughs> แล้วเจอกันค่ะ ก็เพราะว่าเราจะถ่ายได้ <laughs> เวลาที่หนึ่งสามและตัวอย่างประโยคที่ 3 ค่ะ เวลาที่เราเห็นคนที่กำลังแบบ เวลาเห็น และตัวอย่างอีกประโยคนึงที่คล้ายๆหรือ